สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนทุ่งศรีอุดม วันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยหมัก เชิญไปพบกับคุณยายติ๋มวันเลิกได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย วิธีการทำปุ๋ยหมัก มีอุปกรณ์และขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างคะ
สวัสดีจ้า ลูกๆหลานๆนักศึกษาทุกคน มันก็มีวัตถุดิบก็มีอยู่สามอย่าง มีกล้วย แล้วก็มีมะละกอ มีฟักทอง แล้วก็มีกากน้ำตาล นี่คือวัตถุดิบที่หาได้ในในบ้านเรา ไม่ได้ไปไม่ได้ไปซื้อ อันนี้เราก็ปลูกเอง อันนี้เราก็เอง อันนี้เราก็ทำเองได้หมด อุปกรณ์ก็ว่ามีด มีมีด แล้วก็มีเขียง มีกะละมัง เราให้นักศึกษาช่วยกันทำจ้า ขึ้นมาหั่นดูที่จะได้เป็นการฝึก เชิญเลยค่ะ จะเอาไหนก่อนคะ มันจะมี อันนี้เขาเรียกว่าน้ำหมัก ทำเป็นทำเป็นบำรุงหมาก กล้วยมันก็เป็นผลไม้ที่หวาน มะละกอก็เป็นผลไม้ที่หวาน ฟักทองนี้มันก็เป็นแบบออกหวานหวานมันมันๆเนี่ย แล้วก็หั่น หั่นประมาณ หนึ่งข้อมือ กล้วยนี่ก็หนึ่งกิโล พอเราทำเสร็จนะ ยายจะพูดก่อน พอเราทำเสร็จ เอามาชั่งอย่างละกิโลกิโล แล้วก็เอามาผสมรวมกัน แล้วก็กากน้ำตาลคลุก ทีนี้ก็ไปหมักไว้เจ็ดวัน หมักไว้เจ็ดวันกากน้ำตาลมันก็จะดูดเอาสารจากกล้วย จากฟักทอง จากมะละกอ สามอย่างนี้ออกมาในน้ำ พอครบเจ็ดวันแล้วก็มา มารินเอาน้ำออก ถ้ามันยังไม่หมดแล้วก็ เขาเรียกอะไรล่ะ มาปั้นให้มัน ให้น้ำมันไหลออกมามากๆ แล้วก็กรองเอาน้ำมาใส่ขวด เวลาใช้ เวลาเราปลูก ปลูก ปลูกพริกเนาะ พวกเราปลูกพริกกันมาก ปลูกพริกใหม่ๆ เราจะใส่อย่างอื่น พอมาถึง ตอนพริกเราจะเป็นหมากเป็นผล เราก็เอาอันนี้ไปใส่ มันจะบำรุงให้หมากดกแล้วก็ไม่ค่อยร่วง เนี้ย เขาเรียกปุ๋ยหมาก เพราะเอาแต่ผลไม้มาทำ ก็เลยเป็นปุ๋ยบำรุง หมาก ถ้าจะเปรียบเหมือนปุ๋ยเคมีก็คือปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 เขาบำรุงหมาก สูตร สิบห้า สิบห้า ตากระต่าย อันนี้คือเคมี ที่ สิบห้า สิบห้า ตากระต่ายนั่นคือเคมี อันนี้คือ เราไม่มีเคมีจะเป็น จะเป็นน้ำจุลินทรีย์แบบ ไม่มีสารเคมีเลย เราจะกินไม่มีพิษ เรารินออกมาใช้เวลาเราจะใช้ก็ น้ำจุลินทรีย์หนึ่งช้อนโต๊ะใส่กับน้ำสิบลิตร เวลาเราไปรดตอนมันจะเป็นหมากเป็นผล ถ้าเราอยากขยายเราก็ขยายได้มีกากน้ำตาล แล้วก็มีขวดเปล่ามา แล้วก็เอาน้ำจุลินทรีย์เราใส่กากน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำจุลินทรีย์หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่กับขวดน้ำน้ำส้มที่เรากินหมดเนี่ยหนึ่งลิตร เอาไว้เจ็ดวันมันก็จะเป็น เป็นน้ำจุลินทรีย์เอาไป รดผักได้อีกเหมือนกัน อันนี้คือเราขยาย เป็นน้ำหัวมัน
ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหั่นฟักทองกันนะคะ ค่ะวิธี ค่ะวิธีการหั่นฟักทองนะคะเราก็จะหั่นให้ฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ต่อมาเราก็จะมาหั่นมะละกอนะคะ มะละกอก็ต้องใช้มะละกอที่สุกแล้ว ก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนฟักทองนะคะค่ะ พอเราหั่นผลไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาชั่งน้ำหนักอย่างละหนึ่งกิโลนะคะ ค่ะ กล้วยหนึ่งกิโล แล้วก็จะไปเทรวมกันที่ภาชนะ ฟักทองหนึ่งกิโล มะละกอหนึ่งกิโล และกากน้ำตาลหนึ่งกิโล เราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
โอเคเลย
ค่ะ แล้วก็จะมาดูนะคะว่าทำอย่างไรบ้าง หน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหน
อืม
ก้าวขาขึ้นไหมแก
นี่ค่ะมันก็จะเป็น คลุกเคล้าให้เข้ากันมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนลาบเลือดเลยแหละน่าอร่อยมาก
แล้วเราจะหมักไว้นานกี่วันคะคุณยาย
เจ็ดวันค่ะหมักไว้เจ็ดวัน พอครบเจ็ด
แล้วสามารถนำไปใช้ได้เลยไหมคะ
จ้าครบเจ็ดวันแล้วเราก็มารินเอาน้ำออกอันนี้มาล้ำออกอันนี้มันก็เราก็เราก็มาปั้นให้มันน้ำมัน มันเหือดให้มัน ให้มันมีน้ำพอได้ มันจะได้หนึ่งอยู่หนึ่งลิตรอยู่ดอกน้ำมัน พอคลุกเคล้าอย่างนี้เสร็จแล้ว แล้วก็เอามาใส่ในถัง เนี่ยมาใส่ในถังคลุกเข้ากันแล้วเนี่ยมาใส่ในถัง ถังที่เราจะหมักไว้เจ็ดวันน่ะเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมาหมักไว้ในถังเนี้ยมีฝาปิด แล้วก็เก็บไว้ในร่มพอครบเจ็ดวัน กากน้ำตาลมันก็จะดูดเอาสารจากกล้วยจากมะละกอเรามาเป็น มาเป็นวิตามินให้เราต้องไปฉีดบำรุงใส่ พืชใส่ผัก ที่เราจะเป็น ที่มันจะตอนมันเป็นผล อันนี้คือ ปุ๋ยยูเรียสูตรหมาก ถ้าจะเปรียบกับเคมีก็เท่ากับปุ๋ยตากระต่ายสูตรสิบห้า สิบห้าโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อไปหาต้องทำเองอุปกรณ์ก็มีที่บ้านเราหาง่ายไม่ได้ไปซื้อกล้วยเราก็ปลูกได้ฟักทองเราก็ปลูกได้มะละกอเราก็ปลูกได้นี่คือเศรษฐกิจพอเพียงจ้า
และประโยชน์ในการใช้ล่ะคะ
ประโยชน์ก็คือเอาไป ลด ผลไม้มันก็จะ ลูกดกแล้วก็ไม่ค่อยร่วง
ค่ะ
ปลอดภัยจากเคมีเราก็กินดีสุขภาพก็แข็งแรง
ไม่มีสารพิษตกค้างใด
จ้าไม่มีสารพิษตกค้าง ถ้านักศึกษาเอาไปทำอย่างนี้ทุกคนก็จะเป็น ลดรายลดรายจ่ายในบ้านเรา ไม่ต้องไปหารายได้มันก็ลด พอเราลดรายจ่ายมันก็เพิ่มรายได้ในตัวของมันเองเพราะเราไม่ได้ไปซื้อใช่ไหม
ๆค่ะ
ถ้าไปซื้อมันก็แพงอันนี้ เราก็ซื้อแค่กากน้ำตาลอันนี้เราก็ทำเองได้มันก็ประหยัด เข้าในเศรษฐกิจพอเพียงพอดีเลย
ค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอขอบคุณคุณยายนะคะ ที่ให้ความรู้แก่พวกเรา พวกเราขอขอบคุณค่ะ
จ้าไม่เป็นไรจ้ายายเต็มใจที่จะสอนให้ลูกหลาน